สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่วงรอเวลาครับ มันมัน เสียรัด เป็นไง
ครับแซ่บอยู่ครับ กี้ป่าครับบ้านแหกี้ป่าครับ บ่ได้หาไปกินแรงไงนะ
เอากินแต่อยูนี่เดีย
กินแต่อยู่นี่
ปาดบุดมันเห็นคลิปบอกว่าปลาคอมันน่ะ เล่นมันไปแล้วเนี่ยน่ะ ตาย เอามาจีเบิด โอ้ย ขวัญหอยๆเลยบัดนี้เนี่ย ว้าโอ้ยหอน
ทีละเอายกยกยก
เอาเลยจังเลย
เอาแต่เอาหัวหน้ายกยก เกือบเนี่ยโอ้เถอะ ทีมงานบ่หลับบ่นอนมาหาว่านป่านะโอ้มวนไหลเนาะ
โอ้ย
นี่ล่ะที่ป่ากินมันฮ้อนโอ้แซ่บไปแซ่บไป อร่อยอร่อยอร่อย มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ถ้าอร่อยอร่อยได้อยู่ถ้าอร่อยอร่อยไปจะพูดนะอร่อยอร่อ
ได้อยู่ล่ะ
ย
บอกทหารบ่ล่ะ ก็อยู่ไอ้อยู่
เออ
อร่อยเลยวันนี้ไม่อร่อยเลย ปลาไม่เยอะ
อร่อยขอแบบนี้สองปีได้ไหม ขอแบบนี้สองปีได้ไหมอร่อยว่าไง
อืม
อยากเห็นแบบนี้สองปี
เจ้าบ่เนี่ย
โอ้ยจอบอย่างนั้นพอเอ้ย ป่าอยู่ในสา จันนกคูบ ยังเอ้ยป่าในสาพ่อกูจอบอย่างเนาะ โอ้ย
เรือล่มในหนองทองจะไปไหนเสีย
เออเรียกอย่างกระดกกระเดียบ้านไปแล้วแต่แม่ติด เออใจให้อ่ะ
โอ้ฟ้าแตกแล้ว
มาเท่าไหร่ ราคามายัง
เรียกเรียกเรียก
ฮะ
เรียกเรียก
ฟังเลข อู้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะมีแห้งบ้านเนี่ย
ผมเรียนว่าบ่ติดมา
แหลมได้ปะ
น่าผมเรียนว่าบ่ติดแหมาคุมนะมาเอาขึ้นมารถ
บอกนึง
ฮะ
ผมผมเรียนบ่ติดปองนึงมา
บอกล้านบอกล้านว่าบอกนึงมันมาติดตัวป่าบ่ตัวมัน
มาเรียนบ่ติดแล้วปองนึงมา
กูเชียกูเชียกูเชียมึง
มึงได้สิทธิ์นั่นเดี๋ยวนี้วะเนี่ย ใจวะ
มามามา
ผมกูเชียร์มึงได้แท้มึงสองตัว ป่าอย่างกระสัง
เออ
ไปยังกระทางครับเอา
เล่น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 กันตลาดดิเนี่ย
บอลนี่มัน มาคุม
โอ้มาคุมมาคุมเล่นกันตลาด
มาคุมกับบ้านเออ
ตั้งแต่รุ่นนี้ยังบ่ขายแหมัน
ป่าใหญ่เนาะมันป่าใหญ่เนาะ
ฮะ
นั่น
เออไฟลูกแหละ
มาคุมเล่นแล้วมันน่ะ เล่นแล้วได้ในคลิปอัดแล้วได้ดิ ได้ไปมุดให้ โอ้ยน้ำว่าเป็นลึกสองเมตรสามเมตรนึง จิบจิบ
ป่ามันก็
สองสามเมตรมาดิ
ป่ามันก็ตายแล้วคน
โอ้บ้านผมติดห้วยเนาะ เกิดมาปั๊บ แม่หยอดลงน้ำแล้วนะ
เอาไปล้างห่วยมันดิ ล้างใส่ไงเอาล้างล้างล้าง
โอ้ยแม่นบ่คือนะปลา
เอาไปล้างไปห่วยเลย ไอ้ที่ห่วยมันหกก็ไผ่เต็มเลยที่ก็
ถ้าห่วยบ้านเจ้าของเนี่ยโอ้ยเลิกไปไหนก็มุดไม่ไม่ได้ย่านอ่ะ
เห็นมันจะนอนอยู่เนี่ยเนาะ
ครับ
เจ้าเคยมันตาหนาหนาวผมดังไฟผิงในน้ำอ่ะ เอาเพียงเอาเพียงไปลอยน้ำดังไฟผิงในน้ำหนาหนาวอ่ะ
ห่วยบ้านพวกนี้ต่างพวกนี้เนี่ยล้างที่ก็ ใส่ด่าง ด่างสองเสียนวันน้ำน้ำมันซ้อนปลดไว้ละ
ว่าไอ้ป่าสุทงป่าห้ากล้วยป่า
คุย ใส่ ใส่กับพญาคำเนาะ
ป่ารถเจ้าที่เจ้ามากอะ
ใส่กับใส่กับพญาคำเนี่ยสองเสียนกับสี่เสียนเนาะตัวดังว่าจะให้ใส่กันปวดปลาวิวันหอยไปมันหลายๆเจ๊เจี๊ยหอยบ้านมาคุม
ตะเกียบดิ
หอยเจี๊ยสะพานอีบล็อกเห็นไหมนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้ดิ
นี่หาสามตัวกับพวกนี้
ถามมากัน ของเราอยู่ใกล้
อืม
ตีมหมดไปย่างเลาะไปแล้วแล้วนะ ไหนป่าเอามา โอ้ อย่าใส่คำว่าหลุดนะ
มันป่วยแล้วมันป่วย มันพระ
ป่าอย่างวะ
ปลาหมู
ขอโคนหน่อย
ปลาหมู
แห่ที่เสียนตั้งทางบ่คาน่ะมา
บุค้าผมยังบุค้า
อืม แซ่บใช่ปะ
จับมัน
อืม
ตายค่าแหเรื่องพี่
แล้วลุนดูนิ้วอ่ะ ฮะ
มันตายค่าแหเรื่องเจ้า
อ้าวอืมอืมอืม
แปดแปด อย่างว่านะ อย่างว่ามีหนึ่งพอหกหนึ่ง
หนึ่ง
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง มีคนถือนี่หว่า
คุณเล็ก
มึงเจ้ะ
มาคุม
บอผมซื้อสี่หนึ่ง
เฮ้ยไปซื้อวะ
มาคุม
นึกหกคนสุดท้ายไหม เออหกหนึ่งเลขล่าง เออถ้าพูดถือ โอ้ปุดซื้อห้าสิบบาทนัก
โอ้ย
เออ
กินน้ำแดงโอ้ยน้ำกินได้บ่อยคุณพาไป
ล่างหรือบนนี่
ซื้อพันหนึ่ง
ได้เสียเบียร์พี่วันมา
ล่างหรือบนนี่
แม่มีหกเสือ
เฮ้ยได้เหรียญกับผู้ใดวะแปดหกสี่บักไตเติ้ล
เสียเพิ่นดีเจ้า
แมว หนึ่งเอา
เลขล่างบ่เป็นเรือ
เออเหล็กล้าง
ล่างล่างบนดอก เปิดก็เดี๋ยวก็ตัด
หกศูนย์หกหนึ่งตะวันนี่ว่า เออ
ถ้าเลขสามตัวถ้าผมมีซี่ผมเจ้ากันผมไม่ได้เสียไม่ใช่ว่า
โอ้กูนะกู
ถ้ามีซี่ก็สองปวงอีกแล้ว
เปิดเดี๋ยวนั่นน่ะเปิดข้างนี้นอนนั่ง
อู้สาดีใจว่าเลขหนึ่งมา
นั่งไม่ออก
เลขสี่มั้ย
อ๋อใครมาก่อนเมื่อกี้ไม่ต้องไปบ้านหรอกเชิญเหยียบเกียร์
มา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 
รอมันเบิดอ่ะ
โอ้ปากกระย่างก็ย่างได้ดิ
โอ้ยจะเบิดละว่าได้ป่า
ห่วย
ป่าบุบดี
หกหนึ่งหนึ่งหก
หกหนึ่งหรือหนึ่งหกมันก็ซื้อเรียกกลับเนาะมันก็ได้เนาะ ก็ได้เบิดเนาะ
ตีเบสเลยป่ไป เอาตีมาพี่แล้วผมเด่นอ่ะ เอาตีมาพี่ผมเลยหนีมาพี่
โอ้ยแหกว่าท่านได้เอาขึ้นเนี่ย
ปลาเสียมกับปลากันเงี้ย ร้านร้านแห่ที่บ้านร้านความปลาท่อปลาอยู่พุ่นเหรอ
มันคนละฟังดิ
ปลาเดียวกันนี่แหละ ปลาคนอยู่พุ่นได้ห้องบ้านเรื่องพี่ไร
เฮ้ย เดี๋ยวอยู่ไหนป่ะ
นี่นี่เหี้ยดิ
เออเออเออ
นี่
เอา เดี๋ยวไม่เห็นว่าตกป่า
เสียมเดี๋ยวปลากันเงี้ยนี่เดี๋ยวปลาเงี้ยไง
ฮะ
อ้าวบักล้านมาคือบ้านบักล้าน
มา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 
เพี่ย
บ้านแม่ดิว
แห่เจ้าอยู่หันวะปลาดุกปลาดุก
เอาปลาดุกร้อยอ่างนังอยู่อุ้ย
กลางน้ำ ปลาดุกเนี่ย
ใจให้แล้ววะ
มันลบแต่เทียม
เดี๋ยวเอาแหขึ้นก่อน โอ้ย
ไอ้ตัวนั้นขึ้นหน้ามันหันไปใกล้หน่อยเว้ย เนี่ยมันไถแล้วนะ
ครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ